โอเคครับกราบสวัสดีคนอีกแล้วผมพวกเราแล้วมิกซ์เปนะวันนี้เราก็จะมาวิ่งงานในวันเลือกตั้งกันนะวะ วันนี้หนึ่งกุมภานะผม ผมจะได้ลงคลิปวันไหนไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้ตัดน่าจะประมาณ กลางสัปดาห์วันที่ ห้านะ น่าจะลงวันพุธนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีคลิปลงแล้วนะมีคิวแล้ว <laughs> วันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งแล้วผมผมก็ไปเลือกมาแล้วอันนี้ก็เลยมาสายหน่อยตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงห้านาที แปดนาทีครับ สิบโมงแปดนาทีเดี๋ยวเราดูวิ่งดูสัก สักนิดสักหน่อยให้ทุกคนดูนะผม ว่าจะได้เท่าไหร่เวลาดีด้วยนะวันนี้แต่ไม่รู้ ว่าจะ ดีไหมออเดอร์นะผมเพราะว่าคนอาจจะไปเลือกตั้งกันหมดนะ โอเคผมเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเจอออเดอร์ไหนก็จะแวะมาคุยด้วยใหม่แล้วผมโอเคไปกัน แวะซื้อของเซเว่น ตำแซ่บบึงกาฬเข้าพอดีนะผม หวานเจี๊ยบอยู่ ทางผ่านพอดีนะครับผม ตำแซ่บบึงกาฬมีอะไรบ้างดูกันก่อน ห้าบาททุกคนนี่ห้าบาทห้าบาท <laughs> กี่อย่างวะไอ้ โคตรเยอะเลยทุกคน ส่งไหนเนาะ ส่งไหนวะ บ้านสันติภาพอ๋อที่เรามาตะกี้นี่วะเออ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาส้มตำตรงนี้เดี๋ยวส่งข้างหลัง แต่ยังไงมันก็ ต้องข้ามถนนไปอ้อมกับรถนะครับผมแต่ก็ไม่ไกลนะ ปักทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาส้มตำกันก่อนดีกว่าเนาะ โอ้น่าเสร็จแล้ววะ ผมว่าน่าจะเสร็จแล้วนะ ยืนยันจุดทางครับ เฮ้ย ยืนยันได้ไหมเนี่ย สี่ห้าศูนย์หนึ่งครับ ผมครับ เนี่ย ได้แล้วถุงมาเริ่มเพิ่ม ดีมาเสร็จแล้วนะครับ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ เลี้ยวขวาใช่ใช่ สี่สี่ เฮ้ยส่งผู้โดยสารวะ รอแป๊บนะครับคุณกัลยาณี ผมไปส่งอาหารแป๊บนะครับ อ๋อสองได้ผู้โดยสารเลย จาก ส่งในเวียง โอ้โหทุกคน อย่างมั่วเลยตอนนี้ โอเคผมเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเนาะไป เรียบร้อยรับงานที่หนึ่งโอ้งานนี้ไปรับลูกค้าใช้แล้ว ว่ามาไกลนิดหนึ่งนะ ไป สามกิโลนะคน สงสัยไม่ค่อยมีใครรับงาน งานรับคนนะว่า แรกๆไม่เกินสามโลนะต้องข้อสอบอะ ในช่วงนี้ก็ สามโลหน่อยแล้ว ทุกรอบเลยที่ผมรับมา โอเคผมเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าก่อนเนาะ ไปรับลูกค้าก่อนน่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วไอ้ลูก การรับลูกค้านะผม ไปผมขอขี่รถอย่างรวดเร็วกันก่อนนะ <laughs> เรียบร้อยครับส่งคนแล้ว ขึ้นมาแล้วเก็บกันสามสิบเก้าบาท ก็ถือว่าโอเคนะสามสิบเก้า แต่รู้สึกเก่งๆนะผม <laughs> ร้านสุกล้นอ๋อ เนี่ยให้รับแต่ไกลๆวันนี้ แปลกๆแปลกๆแปลกๆเลยวันนี้ นี่คนนี้เราขับนานแล้ว ได้มาสามสิบเก้าสุกล้น เริ่มต้นสิบห้าจริงๆที่หน้านะผมไม่ได้ล้อเล่นที่เห็นไหม <laughs> ออแรกส่งสองโลกว่า สิบห้าบาทนะครับ ใครไม่ท้อผมก็ไม่ท้อเหมือนกัน <laughs> วิ่งต่อไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของร้านสุกล้นกันต่อนะไป รับงานนานร้านย้ายก็ไม่บอกกัน แย่เลย ทุกคนแต่ยังไม่ไกลนะไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ แค่แวะมา บอกกล่าวประชาชนนะครับผม ว่าร้านเขาย้ายมาที่ตรงไหนวะ ให้เลี้ยวข้างหน้าเลี้ยวข้างหน้าเลยวะ โอ้นี่ไง ชอ โอเคเสร็จแล้วคน มีอะไรบ้าง ข้าวต้มปลากระพงกระเพาะปลา เลขหกแปดแปดเจ็ด หกแปดแปดเจ็ด ครับผมขอบคุณครับ สี่โลสอง เอาเรื่องนะครับไปทำกันต่อ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ไกลซะด้วยนะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกเช้าๆมาดูนะทุกคนนะว่ามันจะได้ดีไหมครับ วันนี้ก็ติดเลือกตั้งมานะเป็นเลือกตั้ง ถือว่า พอใช้ได้นะครับผมออกมาเจ็ดโมงหน่อยๆก็ เกือบเกือบชั่วโมงละเอ้ยสิบกว่านาที เราที่ยังคง สมอง ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหาออเดอร์กันต่อนะ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมฝากไปกัน โอ้โห ลุงสงกับย่าคา คนละทิศคนละทางเลยส่งตรงไหนวะ ภูเพียงหรือวะ พุทธบูชาเออใช่ด้วยบ้านเวียงภู ไกลเอาเรื่องอยู่นะเอ้าไม่ไกลอ่ะย้อเวียงภูข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ แปดร้อยเมตรเออก็ไม่ไกลแต่ตังสดหมดเลยนะทุกคน <laughs> ไปไปเดี๋ยว ส่งก่อนป้าย ห้าแปดแปดศูนย์คนเยอะเหมือนเดิม ห้าแปดแปดศูนย์ ดีให้ใจก่อนนะ นานแน่ๆ มนเทวราชสามปังนมสด มนเทวราช หวยออกด้วยนะวันเลือกตั้งไม่พอหวยออกด้วย ซื้อมาแล้วน่าจะเป็นคลิปที่ผมลงเย็นนี้นะ ที่ผมตั้งเวลาไว้นะครับ แต่คลิปซื้อหวย หรือว่าคลิปวันพุธผมไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ <laughs> น่าจะลงไปแล้วแล้วมั้ง ลงไปตอนวันพุธนะครับวันนี้ผมก็ตั้งไว้ประมาณ ช่วงค่ำๆนะ อืม ช่วง มา มะนาวไข่เจียว โอ้ วันนี้วุ่นวายมากเลยนะ ไปร้านนั้น ทำไม่ครบอีกรออีกรอนานแล้วตอนแรก แล้วทำไม่ครบอีกนะผม ก็รออีกนะ มาร้านนี้เอาแม่ค้าเพิ่งออกไปซื้อของ สุดยอดไปเลยนะ กว่าจะได้ส่งลูกค้าเกือบชั่วโมงนะครับ โอ้วันนี้ตอนแรกว่าจะได้เยอะแล้วนะ ก็ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณตอนผมวิ่งประมาณเจ็ดโมง เที่ยง บ่ายสองชั่วโมงได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผม น้อยเลยนะวันนี้ เพราะว่ารอนานนะออเดอร์น่าจะพอมีนะครับผมแต่ แต่มันรอนานอ่ะเออร้านไหนก็นานนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บอกว่า work อยู่นะสำหรับออเดอร์นะแต่อยู่ที่ร้านค้าครับรอบนี้ แย่เลยนะครับเจอลูกค้าปักหมุดผิดอีกหลายโลนะ แย่ๆครับวันนี้ แต่ก็ไว้เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เป็นมาเท่านี้ผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าไปละทุกคน bye